กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลเนาะครับ
ครับ
เอาเมื่อนี้เรามาอยู่กับขอคุยพ่อไก่ครับผม
ครับ
เอาคุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอามาอีกแล้วเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ
มาพบพ่อพ่อพบกันอีกแล้วเด้อ
ครับผม
ในวันมันหมานเมื่อนี่
อืมครับ
ผู้ใดหมานกับมาซื้อควายไปเลี้ยงได้พี่น้องเด้อ
ครับผม
ในวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกแปดเด้อ อีพีที่สามสิบเก้า
ครับผม อี พี ที่สามสิบเก้าเนาะครับ
เอาก่อนอื่นขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ข่อยก่อนเด้อ
ครับ
ไอ้คุณพ่อจักรพงศ์
ครับผม
เอาไปหลายตัวดิ เอออยู่อำเภอเมืองราชบุรีเฮา
อืมครับ ครับผม
เอาไปหลายตัวแล้วเพิ่นก็เลยมาปิดไอ้แม่ลูกคมเผือกกันเด้อ
ครับ
แม่แม่กับเผือกลูกกับเผือก เอาขอบ
ครับผมเป็นชุดซื้อสองรุ่นสามเนาะ
แม่น
อ่าแม่เผือกเบอร์ใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้ออ่า
เอาไปหลายตัวแล้วให้คำคำคุณคุณเด้อถูกหวยรวยเบอร์เด้อ
อืม ครับผม
คุณพ่อจักรพงศ์มาแล้งเจ้า
ครับ
กันเจ้าถูกหวยเจ้าก็มาซื้อไปอีก
ครับผม
เมื่อเกินก็สิจัดส่งไปพร้อมกันเลย
<laughs> ครับผมเอาบานนี้แหละพี่น้อง
เอาเมื่อนี้มีนำเสนอหนึ่งคม
ครับผมเมนี่มีอยู่รายการหนึ่งนะพี่น้องเด้อ
เมื่อนี้บ่ต้องรุ่น
อืมครับ
ซื้อสองบัตรได้สามเลยบัดนี้
นี่แหละพี่น้องครับเป็นชุดซื้อสองได้สามเนาะพอเนาะ
โอ้ยเขาหน้าตาเจ้ามางามแต่กล้วยตัวนี้ไหมเอา
เนี่ยโอ้ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาพี่น้องครับ
กล้วยแม่นี่เด้อกล้วยแม่นี่ความสูงร้อยสี่สิบหกบวกลบเด้อ
หนึ่งร้อยสี่สิบหกบวกลบเด้อพี่น้องเด้อตัวแม่เพิ่นเนาะ
เพิ่นทองเหรอดิ
อืมครับ
ทองได้หาเดือนกว่ากับเจ้าสั้นเด้อ
ครับสถานะแม่นี่ก็คือแม่เพิ่นท้องแล้วพี่น้องครับกับเจ้าสั้น
แมน
อ่าได้ห้าเดือนกว่าพี่น้องครับ
อันนี้คือลูกตัวที่สองในท้องลูกตัวแรกเป็นเบ้า
อืม ครับ
เบ้าอายุเจ็ดเดือนลูกเพชรภูแพงเด้อ
โอ้เป็นลูกไส้ของพ่อเพชรภูแพง
แมนอันนั้นลูกตัวแรก
อ่า ครับผมนี่พ่อเพชรภูแพงนี่ก็เป็นสายอุทัยลอยเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวนี้เป็นสายอุทัยเด้อ
อ่า ตัวแม่นี่ก็เป็นอุทัยพี่น้องครับ
อุทัยล้านเปอร์เซ็นต์เลย่
แม นพี่น้องครับเบิ้งนี่แหละคุณนะ
โอ้ยเพิ่นเพิ่นกินยาคอยบ่อยากกวนเพิ่น
โอ้พี่น้องเอ้ยคุณงามบ่งามให้พี่น้องเบิ้งเอาเด้อ
เฮ้ยเบิ่งเด้อ
ที่สำคัญแหละพี่น้องครับเบิ้งหน้าตาเลยพี่น้องครับตัวแม่เพิ่นนี่พี่น้อง
กินยา โอ้ย
หน้าเขานี่งามแห้งพี่น้องครับคุณ
นี่ละ ให้พ่อเบิ่งหน้าตาจะเข้ากันเพียงไร
เออ <laughs> เอาจับเบิ้งหน้าตาแม่เพิ่นก่อนครับเออเพิ่นห่วงกินยาครับ
เอาเอาละ เดี๋ยวเดี๋ยวเออเอา เอาเอาเอาเดี๋ยวอยากคอนบ่อยากกวน
เอาเดินน้ำมาเลยก็ได้พ่อเออเดินเดินน้ำมาครับเดินน้ำมาเออ
ฮะ เอามาละมา
จับทางงามๆครับผมมาแล้ว
เอามาละมา เอาเอาเพิ่นเพิ่นมองกินนะพุ่นเบิ่งหน้าตาด้วย
เนี่ยพี่น้องครับ ปื๊ดพี่น้องเอ้ยหน้า
ตาแต้มนั่นแก้มเจ้ากระจ้ำนั่นเอาเบิ่งอ่องคอ
ตาแต้ม ตาแต้มแก้มจ้ำพี่น้องครับเบิ้งช่วงอกพี่น้องครับ
ขากระใหญ่
เนี่ยแข้งขาใหญ่เนาะที่สำคัญเลยพี่น้องครับจีบเล็บจีบเท้างามพี่น้องครับเนี่ย
งาม ม้นป่านเหรียญบาท
ครับจีบเล็บงามเลยเหรอพี่น้องครับคุณเบิ้งหน้าตาครับห่วงกินยาพี่น้อง
อืมเอา พุ่นพุ่น
เนี่ยบ้านนี้ครับผมมาเบิ้งพี่น้องครับนี่มาเบิ้งผลผลิตเพิ่นพี่น้องครับเนี่ย
เจ้าเพชรผู้แพงเป็นไง
เบิ้งหัวพี่น้องครับเนี่ย ลูกไส้ของพ่อเพชรภูแพงอ่า
เพชรผู้แพง
พันธุกรรมอุทัยลอยเด้อพี่น้องเด้อ
อายุเจ็ดเดือนเด้อ
ป้าดโทพ่อ
โอ้ย
อนาคตนี่เป็นพ่อพันธุ์เลยเลยเนาะพ่อเนาะ
แมนพอคาดพอพัน
หุ่นเทียกันกับแม่เพิ่นพี่น้องครับ
โอ้ยโอ้ยไทยกะเก่ง
ป้าดขาไหมพี่น้องครับเบิ้งขาเบิ้งอกพี่น้อง
โอ้ยเปียงไดเบิ่งหวน
พูดนะ ป้ามาหูแต่ละพ่อ
ว้ายก่อยก่อยเจละตัว
<laughs> พูดนะ พี่น้องครับพูดนะ อุ้ยเบิ้งขาพี่น้องครับพูดอ่อนซ่อนแห้งพี่น้องครับเบิ้ง
เลมโบเลมโบ โอ้
เนี่ย
เอา
เนี่ยพี่น้องครับเบิ่งท้ายเบิ่งพี่น้องครับท้ายคุณ
โอ้ ยเป็นหิวหยา
อ้าพี่น้องเอ้ยคุณนะ
เอา เบิ่งเป็นเทละช็อต
ว่า เบิ่งพี่น้องเบิ่งท้ายใจกันแม่กับลูกใจกันพี่น้องครับอ่างแห้งพี่น้องครับ
นะ กล้วยต้น
พี่น้องเคยชุดซื้อสองในสามนะพอเนาะ
แม่นบ่ต้องรุ่นยาก
อืม
อัดบางครั้งบางเทื่อนี่เพิ่นก็สิเป็นตัวเถิกแล้วก็เป็นตัวแม่ เออเปอร์เซ็นต์สิเป็นตัวแม่หลาย
อืมครับ ครับผม
เออแต่ว่าอันนี้ก็ขึ้นแล้วแต่น้ำดวงเด้อ
ครับผมนี่แหละพี่น้องครับเอาให้เบิ่งลูกเพิ่นงามๆจักรอบเพิ่นพี่น้องครับ
เออเอาเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เนี่ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยคุณนะ
อืม โอ้ย เบิ่งขานี่ล่ะ
พี่น้องเอ้ยสีไหมครับคุณนะ
พี่น้องเอ้ย เอ
แข้ง้ขาบักไงพี่น้องครับที่สำคัญเหรอพี่หัวเพิ่นใหญ่แห้งเนาะพ่อเนาะ
ย เบิ่ง บุ้ยกระบาดหนากกขาใหญ่ๆอย่างสิพี่น้องพุ่น้
เนี่ย โอ พี่น้องเอ้ยคุณนะ
หญ้าก็เก่งพุ่น
อยากย้อนแสงในจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย
อืม เอาถ่ายเลี้ยวๆไป
เนี่ยเอาพ่อเอาเอาช่วงหน้าเพิ่นขึ้นจักหน่อยนะพ่อ
เอามาละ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 ยก
จับหน้าเพิ่นขึ้นจักหน่อยพี่พี่น้องเบิ่งช่วงคอเพิ่นพี่น้องครับ
ยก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 หนามันจักหน่อย พุ่น พุ่น
ใหญ่แห้งเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยพวกนี้แหละคุณอ่ะ
โอ้ ชื่อสองได้สามเปิดไว้ห้าสิบเก้าคะแนนข่อยลืมบอก
อืม ห้าหมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดเนาะ
แม่น อันนี้ว่าพญาไก่ข้าตาภาค
เนี่ย เบิ่งพี่น้องครับเบิ่งหน้าตาลูกครับ
มาละมา มามามาหาลูกคุณก่อน
เนี่ย ป้าโต
เอ๊บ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 มากินปีไหม
เบิ่งโตลูกเพิ่นพี่น้องอนาคตนี่พ่อพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อนี่สายประกวดได้เลยครับ
ว้าย เอาไปประกวดได้เลย
เนี่ย คุณเบิ่งแม่เพิ่นพี่น้องครับบัดนี้
ครับ
เว้ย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 พี่น้องเอ้ยผู้ใดสิกำลังมองหาเนาะพ่อเนาะ
เว้ย แมนแมน
อ่า
เมื่อนี้มีความเดียวนะพี่น้องนะ
อืม ครับบ่ควรพลาดพี่น้องครับบ่ควรพลาด
อ่ะเพิ่ง ปวดหูสลักขวนจอมกระจับยักงาม มี
อืม
ลูกจังใดแม่จังสันเด้อขวนจอม
ครับ เนี่ย
ขวนทางละสอง
เนี่ย
อืม
พี่น้องเอ้ย
มีแม่มีขวนทัดมาล่าอยู่สองดอกเด้อ
อืม
เออ
เนี่ยพ่อยืนทั้งคางเพิ่นเลยครับเออยืนทั้งคางเพิ่นครับเนี่ยพี่น้องครับ
ขวนหาบเงินหาบทองก็มี เอา
ผู้ใดมักก็โทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ
เพราะว่าพอไปพอมาซื้อสองได้สาม
อ่า ครับผม
เออเอาเอาทวน
ครับ
กล้วยแม่นี่เด้อ เพื่อความสูงเพื่อร้อยสี่สิบหกบวกลบเด้อ
ครับผม
สถานะเพิ่นเดี๋ยวนี้นี่เพิ่นเพิ่นท้องแล้วได้หาเดือนกลัวกับเจ้าสั้นเด้อ
ครับ
เพิ่นเป็นสายเลือดอุทัยเฮา
ครับผม
แล้วก็ลูกชายลูกแรกเพิ่นนั่นเป็นลูกเจ้าเพชรผู้แพงเด้อมีใบมีหลอดครบเด้อ
ครับผม ครับเป็นชุดสามหัวใจเด้อพี่น้องเด้อ
สามหัวใจบ่ได้ไปซัดไปเสื่องอีกเด้อ
ครับผม
ไอ้ว่าท้องกับท้องบ่เป็นท้องทิพย์ท้องล่มเด้อ
ครับ
อืมใจเพิ่นใจโต
เนี่ย ครับผม
เอาเปิดคะแนนไว้ห้าสิบเก้าคะแนนคันผู้ใด
อืม
สนใจก็โทรมาเด้อ
ครับผมห้าหมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดเนาะ
แมน เอา
เนี่ยพี่น้องครับเบิ่งกับหน้าตาแม่เพิ่นงามๆพี่น้องครับเนี่ย
เขาเขางามงามเขาโตขั้นซ่อน
โอ้พี่น้องครับ หัวนี่ใหญ่เนาะพ่อเนาะใบหูงอนฟอนล่ำเด้อพี่น้องเด้อ
แมนแมนแมน
เนี่ยหน้าเขานี่งามพี่น้องครับเบิ่งต้นโตครับ
โอ้ โห
เนี่ยของใหญ่ๆแบบนี้หายากเด้อพี่น้องเด้อ
จักน้อยก็ได้เป็นสามตัวแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ภายในปีในละมุเจ้าสีได้ไปสามตัว
ครับผม
เอาเอาสำหรับพี่น้อง
ครับผมเอาก็สำหรับคลิปนี้เขาก็มีอย่างไรเด้อพี่น้องเด้อ
เอา ครับ
อ่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อช่องใบบุญชาแนล
ครับ
อ่าในเพจก็เป็นใบบุญใบโยกฟาร์ม
ครับ
ครับผมพอค่อยพอไก่
ครับ
อ่าเบอร์โทรทั้งสองเบอร์ก็เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็มีอย่างไรครับ
ครับขอบคุณ
ก็ขอกล่าวคำว่า
ขอบคุณสวัสดีครับ
สวัสดีครับ